สวัสดีครับมาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับวันนี้พาทุกคนมาลาดลีสวนผึ้งครับเป็นครั้งแรกที่ Artarai มาที่นี่นะครับ ที่แรกเลยนะครับเราพาทุกคนมาที่โมอายคอฟฟี่นะครับเป็น เขาเรียกเป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งของคนที่มาสวนผึ้งเลยนะครับนี่บรรยากาศร้านก็จะตกแต่งนี่ สารักแบบนี้เราจะเห็นได้ที่อเมริกาใต้นะครับแล้วก็รอบๆร้านนี่เดี๋ยวแพนกล้องไป บรรยากาศ ที่นี่ก็จะขายอาหารเครื่องดื่มคาเฟ่นะครับ coffee ทุกอย่างเลยก็คือแวะมาทานกันได้ครับไป ผู้ใหญ่เกินห้าสิบเสียห้าสิบบาทนะครับเราซื้อแพ็กเกจ หนึ่งร้อยห้าสิบนะ สองร้อยห้าสิบอันนี้ได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวโชว์ภาพให้ทุกคนดูครับไปเข้าไปเจอข้างใน บรรยากาศภายในครับร่มรื่นมากเลยดูดิเขียวขจี เดี๋ยวเราคงจะอยู่ให้ครบบ่ายสองเพราะเราจะดูโชว์นะว่าจะเป็นยังไงนะนี่บรรยากาศใครมีเด็กมีครอบครัวแนะนำเลยที่นี่เป็นทางเลือกที่ดี
สองนิ้วเลยแล้วสองนิ้วสองนิ้วเห็นป่ะ
นี่ครับเรากินเฟรนช์ฟรายร้านนี้เรียบร้อยเนี่ย
แกะสายพันธุ์บอนนำเข้า
แล้วเดี๋ยวเราไปดูโชว์นี้นี่กำลังมาแล้วพาเลท ซีนเนอรี่ครับ เดอะซีนเนอรี่ นี่สวนผึ้ง เอาตัวไหนดีตัวนี้ ป้าบ มันกินยังไงวะ อันเดียวแย่งกันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้
ไม่เจอร้องไห้แล้วผมอยาก
มามา ครับหลังจากซื้อบัตรกันมาเนี่ยบัตรนี้ได้สองเกมบัตรนี้ได้สามเกมเล่นกันไปทุกเกมไม่ได้รางวัลสักอย่างไม่ว่าจะโยนห่วง ขว้างลูกเทนนิสชูตบาสปาลูกโป่งเตะบอลไม่ดีสักเรื่อง โอ้ย
เอ้ยหนึ่ง
เอาไปเข้าสามลูกนะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกเดี๋ยวก่อนอ้าวอ้าวเตะอ้าวสองโอ้ยอีกลูกหนึ่ง
โอ้ย
อีกลูกหนึ่งได้แน่
เอ้ย
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง ได้แล้ววันนี้
อ่ะเตะเข้าอีกลูกบอกพี่ขอตุ๊กตา
เออ
อยากได้ตุ๊กตา แล้วเมื่อกี้ไม่เตะเข้าอีกลูกอะรางวัลคนเดียวเป็นไงครับ ดีใจไหม
ดีใจครับ
ยิ้มหวานตอนนี้ครับเราอยู่ที่นิวแลนด์แล้วเราก็มานั่งรถไฟครับเราเคยเห็นคลิปนี้ครับของ
ดีใจ
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับเราก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยวกันบ้าง ที่มีกิจกรรมหลายอย่างตามป้ายนี้เลยนี่ ใจเราอะอยากขับรถ buggy เดี๋ยวดูดิ buggy จากสูงสุดก็คือสู่สามัญนะครับนี่กับไทเกอร์อยู่ข้างหน้าครับบ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูกันวันนี้เราจะหาขับขับรถเนี้ย buggy เดี๋ยวเราจะสปาปลานะครับ โอ้ my god โอ้ เธอเอาไหมอะ มันจักรจี้มากเลยอะ ใช่เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันลุมแต่ขาขวาว่ะขาซ้ายมันไม่ลุมว่ะ
ไอ้นี่มันเยอะไง
เนี่ยครับตอนนี้ปลาเริ่มต่อเต็มที่ทั้งสองข้างเลยเนี่ย จักรจีมากๆเลยมีปลาร้อยกว่าตัว กัดขาอยู่
เหมือนปลาดุกอ่ะ
ตัวไหนมีแปดตัว
ตัวอะไรอุดฉี่เหรอ
ห้าตัว
ไม่ดูแล้วก็
ตัวเล็กๆนะ เรา กล้ากล้าต้องฝึกเขียนกับเฮียเห็นไหมเฮียเขียนเก่งเลยนะ
เฮ้ยรอเรือต่อนี้ดิรอเรือต่อเลยรอรอเอออะไรอี
แล้วก็
อะไรอี
นี่ครับ ใส่ใส่เลขหนึ่งตรงนี้เลขหนึ่ง
มีเมนูอะไรแนะนำครับ
เอาไหมลองปลาหน่อย
เที่ยว
ห้าคำอ่ะกินเองห้าคำ
Vanin tara cafe & Space นี่ชาไทย อ่าเช้าวันถัดมาพาทุกคนมาเที่ยวสวนผึ้งไฮแลนด์นะครับค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทแลกฟรีน้ำสิงหนึ่งขวด อ่าเราจะไปให้อาหารยีราฟกันนี่ยีราฟตัวที่หนึ่ง ยีราฟตัวที่สอง และยีราฟตัวที่สามอ่ะไปเกอร์ไป
ไป เดินเดินเดินเร็วๆลูก
ไทเกอร์ถือไป แล้วก็ถือ นี่ครับทางที่เราจะไปเมืองญี่ปุ่น ป่าไผ่ นี่ป่าไผ่เลียนแบบที่เกียวโตเลยนะ Artarai ครับพาทุกคนมาเที่ยวที่สวนผึ้งไฮแลนด์นะครับและตอนนี้เราอยู่ที่บ่อหงส์นะครับนี่กับ ไทก้าครับ และไทเกอร์อยู่นี่ครับ ใครมีลูกพามาเที่ยวได้เลยคนละหนึ่งร้อยบาท ต่อไปตรงนี้มีกี่ตัวนับสิ เอาละ โอ้ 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 วันนี้เรามาเจอเจ้าหน้าที่คนเดิมนะ ไม่มี discount
คนเมื่อวานไง
ใช่ป่ะ เขาบอกว่าข้อบังคับในการขับรถ buggy ห้ามขับเร็วเกิดอุบัติเหตุรับผิดชอบเองคันละ หนึ่งพัน ไปได้สี่คนไป นี่ครับ buggy สีแดงและสีเขียว ขับยากไหมพี่
เกียวโต้ครับ
เกียร์ออโต้เนาะแล้วขับไปตามทางใช่ไหม
ตามลูกศรเลยครับ
อ๋อตามนี้
ดูลูกศร
โอ้เขาเกียวโต้
คือขับอยู่ในพื้นที่อย่างนี้ใช่ไหม
ครับขับไปในป่าครับ ไปกลับสี่กิโลครับ
โอเค
ชื่อวีออนนี่ว่ะ
อ่าได้ อ่าเดี๋ยวไปลุยอ่ะให้เลือก
อันนี้คุณ
แขนมันทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกันครับ buggy คันนี้ ที่นิวแลนด์
อาจารย์นั่งไปนั่งหน้าไหม
ว้าวไปแล้วครับ
เฮ้ยเบาๆเบาๆน้ำกระเด็น
สี่กิโลนะครับ buggy
ไม่มาแต่ก็มันแห้งไม่กระเด็น
ว้าว
ถ้ามันแฉะแฉะมันกระเด็น เบาๆนะตรงนี้น้ำกระเด็นแน่เบา
สภาพจะเละหรือเปล่าครับ ถ้าเละทำไงครับ งานนี้ไปซักกางเกงด่วน ว้าว
สับปะรด
อันนี้ครับเราขับอยู่ในดงสับปะรดเลย
ไม่เป็นสับปะรด
ชีวิตเลยเป็นสับปะรดหรือเปล่า ตลอดระยะทางที่เราขับมานะ ก็จะเป็นไร่สับปะรด มีแพะหรือแกะให้เราดูนะ ตลอดทาง สี่กิโลก็ ก็สนุกดีเหมือนกันนะ ถ้าใครขับมันขับสนุก ขับซิ่งก็น่าจะเลอะ เราขับแบบรถคุณปู่ <laughs> เฟ่ฮัมเบอร์แจ็คนะครับดู บอกเป็นคาเฟ่แนะนำที่สวนผึ้ง ตามมา เรามาโซนที่มันเป็นเนชั่น